สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Dream Story ใครเคยเป็นบ้างครับ เคย ในสมองของเราเนี่ย มันคิดแต่เรื่องในอดีต คิดจนตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขครับ ผมก็คือหนึ่งในนั้นนะฮะ คือเป็นคนที่ คิดถึงแต่เรื่องอดีต คิดถึงแต่เรื่องอดีตยังไง คือเรานำเรื่องเก่าๆเนี่ย เรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย กลับมาคิดนะฮะสมมุติวันนี้ เนี่ย เราทำงานทำนู่นทำนี่ งานมันก็เสร็จลุล่วงผ่านไปเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วนะฮะ หรือเหตุการณ์ที่เราเคยผ่านไปเนี่ย แล้ว พอวันต่อไป เรานำเหตุการณ์เหล่านั้น กลับไปคิดนะฮะเพื่อนๆ กลับไปคิดถึง กลับไปคิดย้อนดู นะ เรื่องดีๆเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกเอ้ยมันนึกถึงความหลังไง แต่เรื่องที่มัน ไม่น่าคิดเนี่ย เรื่องที่มัน ทำให้เราปวดสมองในอดีตเนี่ย เรานำกลับมาคิดแล้ว มันทำให้สมองเราเนี่ย สับสนมาก มันทำให้สมองเราเนี่ย ตื้อแบบ คือเหมือนมันมืดนะ พอมันมืดปุ๊บเนี่ย มันก็เกิดความ วุ่นวายในสมอง จึงทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ บางครั้งเนี่ย มันคิดจนแบบ สมองของเรา นะฮะ จนกระวนกระวายแล้ว จนปวดหัว มันมีวิธีการแก้ไหมเมื่อมันเป็นแบบนี้นะฮะ วิธีการแก้ของเราง่ายๆเลยครับเพื่อนๆ การ ฝึกนั่งสมาธิเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญ มันเป็นการฝึกจิตของเรานะเรานั่งสมาธิ 15-20 นาที มันจะเป็นการฝึกจิตนะฮะ ให้เราเนี่ยอยู่กับเรื่องปัจจุบัน ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาก็ตามนะฮะ ให้คุณนั่งสมาธิเลย คุณไม่จำเป็นต้องนั่งทุกวันนะฮะ เอาวันที่คุณ เป็นนั่นแหละ คุณคิดวันไหนก็นั่งเลย หรือถ้าให้ดีนะ นั่งทุกวันก็จะดี นะฮะ อย่างน้อยๆก็2วันครั้ง อย่างเงี้ย3วันครั้ง เพื่อเป็นการฝึกไง เราไม่ต้องรอให้ถึงวันที่เราคิดหรอกเพื่อนๆ ให้เราฝึกก่อนเลย เพื่อที่จะให้จิตใจเราเนี่ยเข้มแข็ง ไม่นำพาตัวเอง ไปคิดถึงเรื่องอดีต เพราะคิดแล้วเนี่ย มันมีแต่เรื่องทุกข์ คิดแล้วเนี่ยมันมีแต่เรื่องหนักสมอง คิดแล้วเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย เป็นทุกข์นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าไปหาทำ พอเรานั่งสมาธิปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เรายุบหนอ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 เราท่องไปท่องไปเรื่อยๆอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบันเนี่ยท่องไปเลยอยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัจจุบัน การที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันมีความสุขมากที่สุดครับเพื่อนๆ นะฮะ เราอย่าไปคิดถึงอดีต และที่สำคัญ การคิดถึงอนาคตการพะวงกับ เรื่องของอนาคตก็เช่นกัน เราอย่าไปพะวงกับอนาคต มากจนเกินไป มันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะฮะใครที่อยากมีความสุขเนี่ยต้องมาฟังเลย อันที่สองการแก้อันที่สองก็คือพาคุณเนี่ยออกไปออกกำลังกายฮะเพื่อนๆจิตใจคุณกำลังคิดจนปวดหัวอยู่เนี่ย ให้ลุก แล้วไปใส่รองเท้า วิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายหรือการออกกำลังกายในรูปแบบอื่นๆเนี่ยโยคะหรืออะไรก็ได้ มันจะทำให้จิตใจของคุณเนี่ย ลืมเรื่องราวที่คุณคิด แล้วคุณจะกลับมามีความสุข นะฮะ อันที่สามก็คือหากินของอร่อยๆ เมื่อเราได้กินของอร่อยๆแล้วมันจะทำให้เราลืมเรื่องราวที่ เรากำลังคิด และอันที่ สุดท้ายก็คือการออกไปเที่ยว การออกไปเที่ยวเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นสิ่งใหม่ๆ เห็นสิ่ง ที่เราไม่เคยเห็น เหมือนกับเราได้ออกไปเปิดโลกนะเราอยู่แต่จุดเดิมๆนะฮะพอได้ออกไปเห็นสิ่งใหม่ๆมันก็ทำให้เรามีความสุขทำให้เราปลาบปลื้มปิติกับปัจจุบันที่เรา อยู่ นี่ก็เป็น วิธีการแก้ไขสำหรับคนที่คิดถึงแต่เรื่องอดีตนำเรื่องอดีตเนี่ย เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนี่ยนำกลับมาคิดจนทำให้ตัวเองไม่มีความสุขซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากนะฮะใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ พยายามฝึกจิตของตัวเองนะฮะ อย่าให้ คิดไปถึงแต่เรื่องอดีต เรื่องไหนควร ปล่อยคุณต้องปล่อยไปนะฮะเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย เฮ้ยเมื่อวานเราทำ อันนี้ผิดพลาดนะ ฮะ เราอย่านำ ไอ้ตัวที่เราผิดพลาดน่ะกลับมาคิดนะว่าเฮ้ย ทำไมถึงผิดพลาดทำไมเราถึงผิดพลาดทำไมวันนั้นเราไม่ทำให้ดีกว่านี้ทำไมวันนั้นเราไม่ทำขั้นตอนแบบนั้นแบบนี้ถ้าหากคุณคิดแบบนี้เนี่ยคุณเป็นทุกข์แน่นอน นะฮะคุณเป็นทุกข์แน่นอนถ้าหากคุณคิดแบบนี้เมื่อคุณผิดพลาดปุ๊บเนี่ย ให้คุณคิดว่าเฮ้ย เราผิดพลาดเพราะอะไร เราทำผิดเพราะอะไร เรื่องไหนหรือขั้นตอนแบบไหนเรายังขาดขั้นตอนอะไรอยู่เนี่ยฮะ ความคิดที่จะทำให้เรา พัฒนาตัวเองนะฮะความคิดที่จะทำให้เรา นำกลับมาคิดทบทวนแล้วจะทำให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปไม่ใช่ว่า กูจะมา พี่ทำไมไม่ทำแบบนี้พี่ทำไม ขาดอันนู้นขาดอันนี้อยู่นั่นคือ แบบนั้นปวดหัวฮะเพื่อนๆถ้าหากอยากมีความสุขเนี่ย ก็เหมือนที่ว่าปล่อยได้ปล่อยแล้วคุณจะมีความสุขยิ่งปล่อยวางเยอะยิ่งคุณมีความสุข